สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยววัดถ้ำดาวเขาแก้วนะครับ พาไปเที่ยวบรรยากาศชมบรรยากาศในถ้ำกันนะครับ ครับ ครับ หลวงตาพามาชมถ้ำนะครับ
ใช่ใช่พี่น้องอัดเลย
โอ้ย
ลมนี่ลมธรรมชาติเหรอหลวงตา
เป็นธรรมชาติ
อืมลมเย็น มันเป็นโถงใหญ่เลย
นี่เป็นรอยพระบาท
รอยพระพุทธบาท
หลวงตาต้อง ต้องต้องเพิ่นต้องเห็นอีหยังแน่ๆเนี่ยเพิ่นถึงได้มาบอกเจอได้ แม่นบ่คะ
เขา สมัยก่อนคนมาอยู่ใหม่ๆสมัยเป็นเป็นป่า
ครับ
ค่ะ
ผม ชาวบ้าน งัวไอ้เสือมันลงไปกินงัวชาวบ้านก็เลยตามเสือขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
สมัยเป็นป่าดงพญาไฟเนาะ
ครับผม
ค่ะ
สมัย
ป่าดงพญาไฟ
สมัยก่อนป่าป่ามันยังไม่แตกเนาะ
ครับ รอยพระพุทธบาท สาธุ
ขอให้ลูกสมหวังเด้อจ้ะ จับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเด้อถูกรางวัลใหญ่ๆ หนูจะมาสร้างมาแปลงซอย
อืมโถงใหญ่ มันมีชื่อไหมหลวงตาไอ้แต่ละโถง
ไม่มีหรอก
ไม่มีก็คือเป็น
มีชื่อเดียวคือถ้ำดาว
ชื่อเดียว ถ้ำ
ถ้ำดาวเขาแก้ว
วัดถ้ำดาวทองแก้ว
ถ้ำดาวเขาแก้ว
เพราะว่าไป
สวยมากค่ะ
ไปบางที่เขาจะตั้งชื่อไว้ไงไปทำไอ้โถงนี้ชื่อนี้โถงนั้นชื่อนั้น
ตรงนี้เขาจะเรียก
ครับ
จุดศูนย์กลางของถ้ำเขาจะเรียกสะดือถ้ำ
อ๋อสะดือถ้
แล้วที่ว่าเขาเรียกถ้ำดาวก็คือข้างบนเขาจะเป็นจุดจุดจุดเหมือนดาว ก็เลยเรียกถ้ำดาว
ำอ๋อ ครับ
อ่าก็จะเป็นทั่วผนังถ้ำข้างบน
อืมใช่ใช่
อ๋อข้างบนเป็นดาว
อืม
กลางคืน
คล้ายดาวเลย
ระยิบระยับน่าดู
เกิดธรรมชาติ
ครับ
มีแสงไหมคะหลวงตา
สมัยก่อนมันสะท้อนแสงอยู่สมัยนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
สมัยก่อนมัวมีไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ
สมัยก่อนนะไฟส่องไปมันก็เป๊บ
แต่มันก็มีระยับระยับแบบนี้
ระดิบระยับ
ตามก้อนหิน
ก้อนหิน
โถงใหญ่สวยงามมากเลย
เป็นแบบนี้
โอ้โหสวยงามมากจริง
นะครับ
นี่คือโถงใหญ่มากนะคะเนี่ย
อืม
คือโถงแบบ
มาข้างในก่อน
ครับ
ค่ะ หลวงตาท่านพาชม
สะดือถ้ำ โอ้ ระดิบระยับเลยหลวงตา
หลวงตาสวยมากเลยค่ะ เป็น โอ้เป็นหลวงตาเหมือนเกล็ดแก้วเงินทองเลยค่ะ
อืม เนี่ย มันระดิบระยับ
ระยิบระยับมากเลยอ่ะ
ครับ
จริง
มามาต่อ
ทางนี้ก็เป็น
อ๋อนี่ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้น
ๆอือ เป็นแสงแบบเหมือนเพชรเลยค่ะ
แสงได้เยอะ อ๋อก็เลยได้ชื่อว่าถ้ำดาว
ใช่ค่ะมันมันเหมือนแสงดาวระยิบระยับแบบสวยงาม
มัน มันดาว
ตั้งแต่ทางแบบ ทุกส่วนสัตว์มัน คือเป็นหมดนะ
ทางนี้ก็ อืม
เย็นนะข้างในนะ
อืมอืมอืม
เย็นมาก
เย็นมากเลย
สวยแบบ กัดกร่อนจนแบบ ขาวสวย
ข้างบนก็ระยิบระยับเหมือนกันนะ
ข้างบนสวย เป็นหินย้อยนะลงมาสวยมากเลย
อืม
อือ คือขึ้นเองแบบ
เขาเกิดขึ้นธรรมชาติ
มันจะย้อยตามธรรมชาตินะ
เออเออเออ
น้ำหยดไงน้ำหยดหินปูน
ครับ
ลอยลอยน้ำอยู่ใช่ไหมคะแล้วแบบ
มันก็เลยเกาะกันมาเรื่อย
ลงลงมาทุกปีนี่ใช้เวลานานมากนะเนี่ยกว่าจะได้
อืม ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีถึงจะเป็น
กี่พันปีกว่าจะได้ขนาดนี้
ใช่ใช่
เนี่ยหยดมาก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วครับ
มาต่อกัน
โอ้โหแบบ การหยดวันทำไมจะถ่ายต่อกันได้
ไปต่อครับ
นี่นี่เป็นเพชรเป็น เป็นเพชรหมดเลยอ่ะ
ระดับระยับเนี่ยนี่
โอ้แบบ เป็นเพชรหมดเลย ทั้งถ้ำเลย เออ แบบ เหนือคำบรรยายค่ะ
สวยสวยงามมาก
สวยมากเลย
คนมาเที่ยวเยอะไหมครับหลวงตา
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะอยู่
อ๋อที่เยอะ
วันหยุด
โอ้มาช่วยกัน
ก็ไม่แน่หรอกครั้ง ถ้าเขาเคยมาแล้วก็ให้เขาเห็นเอง
ครับ
ไม่เคยมาหรือเปล่า
<laughs> เด็ก
ดีนะหลวงตาว่ามาเดินชม
มีขึ้นมารดต้นไม้
โชคดีเนี่ยหลวงตาพาเดินชม
โชคดีมากเลย
ปกติจะไม่ขึ้นมานะ มารดต้นไม้กันเลย
<laughs>
อ๋อ
แค่เข้ามากวาด
ดู เป็นความโชคดีของหนูค่ะ ว้า
มาธรรมดาไม่ค่อยมีคนเลย
สุดยอดนกกินค่ะ
เห็นนกจริกาตัวนึงเมื่อกี้แบบตรงนี้
ทำไมกวนอิม
เจ้าแม่เจ้าค่ะ
ลูกมาก็ลูกมีโชคไม่ลาภกลับไปด้วยเถิดสาธุ
หนูมีโชคมีลาภกลับไปนะคะ หนูจะมาใหม่ โอ้อันนี้ สุดยอดเลย ยังไงขอเป็นว่า
อืมสวยมากเลยผนังถ้ำ อ๋อเป็นในนี่เป็นเนาะ
โอ้แบบ หลวงตาเวลาฝนตกมันไหลมากสิคะ
บ่ มันแค่ยศที่
บอก
หยด
บางหมอง ห้อยไอ้เขาขุดเอาเยียงข้าวสมัยเขาเจอพระทำใหม่ๆมันเลยเป็นหลุมเป็นบ่อ
อ๋อ
สมัยก่อน
ไม่ก่อนของเขาเยอะ
ไม่เป็นไม่เป็นวัดเอง
ครับ
มาหาพวกในทุนมาหา
มามาโอขี้ข้างข่าว
มาเอา ทีนี้พอมาสร้างเราก็เลยเลิกให้ มันเสียพื้นที่
อืม ไฟในระบบโซลาร์เซลล์หรือระบบ
เสีย ไฟ
ไฟฟ้าธรรมดา
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เนี่ยโซลาร์เซลล์
ก็จะขึ้นมาถึงเนาะ อือฮึ ดีนะหลวงตาดู เป็นความ
โชคดีมากหลวงตาพาเที่ยว
บุญวาสนาหนู
หลวง
ได้มาเจอ
ตาพาชม
เดี๋ยวตัวนี้ตรงนี้เป็นผนังหินแก้ว
ครับ
อืม
เป็นเป็นอะไรนะครับหลวงตาเป็นแก้ว
อืม เป็นแก้ว
อ๋อส่องทะลุนี่
ต้องทะลุ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
สองจะมองเห็นเลย
อืมก็จะเป็นบริเวณนี้
ส่องจะมองเห็น
เออเป็น
ขึ้นมาแค่นี้แค่นี้
อ๋อเป็นหินแก้ว
ค่ะ
พวกสายมูสายพญานาคเขาบอกเป็นประตูมิติสู่เมืองบาดาลเรื่องเนาะ
อ๋อ ครับ
อ๋อค่ะ
เขาจะมาไหว้ขอพลังขอแต่อธิษฐานเนาะ
โอเคโอเค
ครับ
หนูต้องแตะแล้วค่ะนะ
ขอโชคขอลาภขอพลังขอพรเนาะ
ขอโชคขอลาภ
หนูต้องแตะแล้วค่ะหลวงตา
วันเด้อ
เหมือนเสียงพญานาคเลยอนุเกิดขึ้นเองนั่น
อ๋ออันนน ครับ
เออใช่
อันนี้เกิดธรรมชาติเลย
เออเขาแบบ
เออเหมือนเลย
ท่านอยู่แบบจริงเนาะ อืมอัศจรรย์มาก
ก็จะเป็น
ดาว
เป็นดาว สวยมากเลย
เป็นดาวนะหลวงตา
อืม
เป็นธรรมชาติดู
ธรรมชาติ
เหมือนคนทำเนาะ
หลวงตาเป็นเป็นสีอะไรน้ำตาลเหรอ
อืม
อ้วนเป็นสีอะไร
นี่สวยมาก
น้ำตาลเหรอ
เห็นปะ
เนี่ย
เป็นธรรมชาติสร้างนะเนี่ย
จับดูได้ตรงนี้มันจะมันเป็นมันๆเป็นลื่นๆ
ค่ะ
อ๋อ
แมนค่ะ
ลื่นเนาะ
อืม
คือคือคืออหย่างอะ
เป็นมัน
มันแบบมันเป็นธรรมชาตินี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าทำดาวคือดาวของเขาไงที่เป็นจุดๆเป็นเกิดธรรมชาติครับ
โอ้หลวงตา
ตรงนี้ก็เป็นโค้งโค้งนี่ก็เป็นแก้วเหมือนกันนะ
แปลกมากนะ
อ๋อเป็นผงแก้ว
เออเป็นแก้ว
เกิดไอเอพระศิลป์มาถ่าย ยูทูบ ผมก็บอกว่าตรงนี้อะไรเขามาขอพลังอะไรกับปู่พญานาคอะไร
พี่แดงขอเอา
อ๋อ
อืมเรา
แตะมือตัวเองหน่อย
รายการอะไรตามรอยนาคาของเอพระศิลป์เนี่ย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ขอให้ลูกทำคลิปไหนก็ดังสักคลิปเออสาธุ
ดูอยู่เอภา อัศจรรย์มากเลยอ่ะ
เป็นปล่องเป็นปล่องเป็นช่อง
ใช่ใช่
ช่องลงมาเลยอะ
โอ้แบบ สวย ระยิบระยับสวยงาม หินขาวสวยมาก ครึ่งมองฉางเลย เนาะ
เป็นรูปใหม่
เย็นแบบ พ่อดูดิ
เขา
โอ้ หนูกับเพิ่งเคยเจอนะเพราะว่าตั้งแต่ไปเที่ยวมากเลยกัน ครั้งแรกนะอ้วนเนาะ
อืม
ดูดิ
เนี่ย
ครั้งแรกจริงๆที่แบบ
สวยมหัศจรรย์จริงๆไอ้
ได้
เนาะมันเหมือนกับ
ปกติเราไปเราไม่เคยแบบ เราไปเพชรบุรีก็ไม่อย่างนี้นะไม่
เหมือนกับ เหมือนกับเหมือนกับมนุษย์เอาไปแปะแปะแปะเนาะ
เออเหมือนแบบเอาปีนเอาบันไดไปแปะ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 ไว้
ไม่น่าเชื่อว่าจะใช่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติมหัศจรรย์
ถ้าตรงไหนสีน้ำตาลก็จะเป็นสีขาวใช่ไหม
ครับ
เออใช่ไหมค่ะ
มันมันคนละอย่างเลย
อืม เออความงามเนี่ย
นั่นแหละสิ่งมหัศจรรย์
ต้องบันทึกไว้เลยนะเนี่ย ใครได้มาเห็นนะ โอเค
สัมผัสบ่ได้เขาดอก
บ่
แต่นั่งสมาธิมันสิมีแปลกๆอยู่
เหรอ
ถ้ามานั่งในถ้ำนะ
ค่ะ
มันเป็นมองแม่คนอินคือไปนั่งสมัยบ่ยังบ่ทันบวช
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นคือก้อนหินมันเลื่อนมันสิ
หมุนบ่คะ
ถล่มหมุนอ้อมทั้งทึ่ง
เหรอคะ
เพราะอาจจะลองจิตเราได้
อืม
สิ่งที่จิตเขาที่ว่าเราจิตเราสิแข็งบ่
อืมอืม
ครับ
แต่บางคนเขาก็เห็นนู่นเห็นนี่นะ
อืม
ตรงผนังแก้วนะ
อืม
อันนั้นเด็กน้อยรุ่นวัยรุ่นนะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกเขาเป็นสายพญานาคนี่แหละเขาบอกเขาไปแตะอธิษฐานเขาบอกว่าเห็นปู่พญานาคอยู่ข้างใน
บ่ เออ มันก็
บางคนก็ไม่องค์ลงยัน
อืม
มันก็แล้วแต่พวกนี้เนาะสายนี่จิตว่าเนาะ
แล้วแล้วแล้วแต่จิตของแต่ละคนเนาะค่ะ
ครับ
ใช่ ข้างบนนี้เป็นธรรมปู่ฤาษีหาตน
อ๋อ
ถ้าเข้าไปในประตูนั้นจะเป็นโรงที่แต่ก่อนหลวงพ่อนอนในโรงอยู่นั้นสิบสองปีแต่วันนี้
ข้างบน
ค่ะ
มันไม่ได้เปิดไม่มีพระอยู่เลยปิดไว้
อ๋อ ค่ะ
มีคนเฝ้าถ้าออก
ครับ
อืม
นั้นมันออกทางโน้นได้
อืม หลวงหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นสร้างนี่บ่คะ อ๋อเพิ่นนอนอยู่
แต่ก่อนแต่ก่อนเพิ่นนอนในโรง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นนอนถึงเวลานอนก็จะมานอน
อืม
นอนอยู่สิบสองปี
ค่ะ
ก่อนที่เลิกนอนเพิ่นถึงวันเกิดเพิ่นที่นอนเจ็ดมื้อ
ครับ
ค่ะ
นาตีตะปูเลยมาออก
ค่ะ ท่านบ่ฉันหยังเลย
อือหือ
โอ้ ท่านแบบ
แต่ตอนนี้งานหลายเลยไม่ค่อยได้ปฏิบัติ
โอ๊ย
เดี๋ยวไปวัดโน่นวัดนี้เมื่อนั้นไปดอยสุเทพ
ค่ะ
ครับ
ก็รอพระให้องค์มนตรีเก้าองค์ก็เททองนั่นแหละให้ท่านเอา
ค่ะ
อ๋อ
มือแตะ
พิมพ์ใส่มือมือแตะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นมือ
โอ๊ย มีหยังของเพิ่น
เขาบอกว่ามีองค์เดียวในประเทศไทยทำได้เขานิมนต์ไป
หลวง หลวงพ่อมีอิหยังของเพิ่นที่เป็น อันของดีแหน่บ่
หมดทุกคนอยู่ข้างล่างนะให้บูชานี่ว่า
บูชาได้
ก็
นี่ครับ
เหรอ เออ หนูก็
บ่เคยขอทุกคนจะเกลือ
บ่ค่ะ
เป็นบ่ให้เขาบ่เอา
ทางลง
อืม
เอาไปจะไปแขวนอยู่เป็นพระเนาะ
ครับ
อืมแม่นแม่นแม่น สุดยอด ท่านสุดยอด
เอามีตัวเป็นๆอยู่น้ำแล้วมึงเอาดอก
ยอด
แม่นแม่นค่ะ